ขั้นสุขวิบัสสโกนี่ความจริงเขาเรียกกันว่าการมารุอลหัน์แบบง่ายๆแต่ถ้าว่ากําลังใจของเราผู้ปฏิบัติเวลานี้ไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราคําว่าไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราก็หมายความว่าพรบวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าที่จะมานั่งพูดนั่งเทศให้พวกเราฟังนั้นรู้สึกว่าไม่มีอยู่ แต่ว่าธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมครูมียังมีครบถ้วนพอที่เราจะเป็นประโสดาสิกิทาคานาคารหันได้แต่ดูว,ว่าสุขวิปสัสสโกนี้เหมือนกับคนหลับตาแล้วก็ผ้าดำโผกตาเดินมันไม่สามารถจะเปลี่ยงความสงสัยขั้นตนเองได้ถ้าบาังเอิญเราได้สองในวิชาสาม คือที่ปิกุยานแะปุเพนิวาสานุสติยานได้ยานดังสองรายการนี้เมื่อคนลืมตามองเห็นทางสามารถจะรู้ว่าทางโน้นไปทำไหนทางนี้ไปทำไหนเจียบเรื่องความสงสัยในการตักตัดสังโยชน์ของเราได้แบกง่ายกว่าสุขาวิปัสสโกแต่แต่หากว่าเราได้ปัญญาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอภิญญาหกนีรู้สึกว่าจะหนักไปสักหน่อย ใช้เวลานานเราใช้ปัญญาเล็กกันคือมโนมยิธิถ้าเราสามารถทำมโนมยิธิได้สามารถถอดอธิสมานกายคือกายจริงๆของเราที่อยู่ข้างในนี้ไม่ใช่เปลือกไอ้กายที่เห็นข้างนอกแต่มันเป็นกายเปลือกเอากายจริงๆไปสู่สวรรค์ไปสู่พมโลกไปนรกไปสู่ด้ายของเปรตอสตรกาย หรือว่าถ้าจิตเข้าถึงโคตรภูยานสามารถจะไปถึงพระนิพพานได้แล้วก็ไปพบพระพบเทวดาพบพรหมพบสัตว์นรกพบอะไรต่ออะไรก็ได้ตอนนี้สำหรับโมโนยิทินีถ้าเราได้แล้วผลห่งการมารุมาผลจะรวดเร็วกว่าวิชาสาม,มารถคือใช้ปัญญาเวลาเล็กน้อยเท่านั้นเป็นการฝึกสำหรับด้านที่บิคุยานก็รู้สึกว่ายังมีประโยชน์เยอะ เพราะว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะพูดกับเทวดาก็ได้เราจะพูดกับพรหมก็ได้เราจะพูดกับสัตว์รกจะพูดกับเปรตอสุรกายก็ได้จะพูดกับพญายมก็ได้แต่เรกว่าเป็นคนประเภทตาดีแต่ว่าขาเดินไม่ไหวกำลังใจดีกว่าปฏิบัติในขั้นสุขวิปัสสโคมากแต่ว่าความรวดเร็วในการจะได้มาผลช้าวกว่าในด้านข้อพิญญา ถ้าจะพูดกันถึงการสาเร็จเนื้อมักผลถ้าจะว่ากันถึงมักผลจริงๆการปฏิบัติถึงในขั้นสุขวิปัสสโกก็ดีเตวิโชก็ดีชราพิญโยก็ดีปฏิสัมมิทัป,ปโตก็ดีก็ใช้กําลังเสมอกันคําว่ากําลังเสมอกันนี่ผมพูดมาเยอะแต่รู้สึกว่านักปฏิบัติเนี่ยจะสนใจน้อยเกินไปแต่ว่าปฏิบัติกันจริงๆจะเป็นด้านไหนก็ตาม ถ้าจิตทรงสมาธิกันจริงๆอย่างที่ผมสอนผมน่ะสอนพวกท่านไว้เสมอว่าอย่าให้เวลามันว่างจากอารมณ์ภาวนาหรือว่าการพิจรารณาถ้าอารมณ์ของเราไม่ใช้จิตอย่างอื่นหรือว่าเราใช้อารมณ์ของเราไปใช้จิตในการงานก็เอาจิตจับในการงานนั้นด้วยสมาธิจิตคือตั้งใจทำการงานนั้นโดยเฉพาะ และก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตามแบบของอิธิบาสีอิธิบาสีนี่เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าบรรดาพวกท่านหลายที่อิธิบาสีแล้วก็ผมให้ปฏิบัติไปอีกโกชาติหนื้ออีกหลายอาสงไขยกลับมันก็ไม่ได้อะไรทั้งหมดทีนนี้การที่ทําจิตไม่ว่างคือว่าถ้าเราทํางานอยู่เอาจิตจักอยู่เฉพาะงาน แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาดูกิจการงานที่เราทำน่ะด้วยปัญญาอีกทีหนึ่งอย่าใช้ความโง่ทํางานอใช้ความโง่ทํางานในงานมันมีจะพอน่าก่อทำด้วยมันดีหรือไม่ดีมันผิดมันพลาดหรือยังไงมันควรจะเร็วมันควรจะช้าจะลุกลายให้มันดีมันเร็วขึ้นละเอียดขึ้นยังไงไม่เข้าใจทําส่งไปผลมันก็ได้ไม่กันแหละแต่ว่าผลมันได้อย่างเดียว คือได้งานที่เป็นโลกีวิสัยถ้าเราใช้กําลังใจเข้าในงานในงานนั้นเป็นกรรมฐานทำไปด้วยแล้วก็พิจารณามันไปด้วยจิตจับอยู่ในงานคิดว่าไอ้งานที่เราทำนี่คนที่เขาทำงานอย่างเรานี่มันก็ทำมาตลอดทรุรยะตั้งแต่ต้นกลับหรือกลับไหนๆเขาก็ทำกันแล้วทำแล้วมันก็ตายทุกคน แนื้ผลงานที่เราทําเราทําดีที่สุดแต่เมื่อการเวลาผ่านไปมันก็เสื่อมไปทีละน้อยแะน้อยคนที่สุดไอ้วัตถุที่เราทาเนี่ยมันก็พังในคนที่ก็เคยทํางานมาก่อนเรานี่มันก็พังเหมือนกันล้วเราจะมานั่งโง่เกิดเพื่อประโยชน์อะไรนี่ใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยถ้าทํากิจการงานที่ซึ่งเป็นต้องใช้กําลังแรงงานใช้ปัญญาพิจารณาด,ด้วยแล้วก็ไอ้ความฉลาดมันก็เกิด ต้องใช้ดุจวินิจว่าอย่างไหนมันจะดีอย่างไหนมันจะถูกอย่างไหนมันจะควรความสามารถทีเรามีอยู่แค่ไหนรู้ในความสามารถรู้กิจในการควรไม่ควรแล้วก็เปรียบเทียบกับชีวิตอชีวิตของเรามันก็เหมือนงานที่เราทํามันเพิ่มขึ้นมาทีละน้อยดันน้อยนี่งานมนขึ้นมาทีละนิดดันนิดในที่สุดงานมันก็โตในที่สุดมันก็ถึงที่สุด ชีวิตของเราเหมือนกันมันเล็กขึ้นมาแล้วมันก็โตขึ้นไปที่สุดคือแรงกายในเมื่อที่สุดไปไหนสมงสิพังเสื่อมลงไปทีละน้อยๆใน,นที่สุดก็พังถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนี้เราอยเกาะบนมันมทำไมขั้นห้าถ้าวาการไม่เกาะขันห้านี่ไม่ใช่ขีเกียรติทำการงานทำงานตามภาระทำงานตามหน้าที่งานที่ควรจะเสร็จให้มันเสร็จไป ใจมันจะได้ไม่ยุ่งเวลาที่ใช้ประการพิจารณานี่ถึงแม้ว่าขั้นสุขวิบัสโกก็ต้องทําอย่างนี้เทวิโชชชะพิญโยปฏิสัมมิทัปโตเขาก็ทํากันอย่างนี้นี่มาว่ากันทั้งด้านภาวนาคือทรงสมาธิกิจหรือวิปัสสนาญาณเมื่อเราเสร็จสิ้นจากการงานที่เราทำแล้วดูหนังสืออะไรก็ตามเถอ เมื่อว่าจะการงานเปิดเทปฟังเสียงไปจิตใจก็หูก็ฟังเสียงใจก็พิจารณาไปด้วยอย่าให้มันว่างถ้าไม่มีเทปฟังเสียงไม่มีหนังสือฟังเดินไปเดินมาอยู่จิตใจจับคาภาวน,นาและพิจารณาอยู่ตลอดเวลาเพียงเท่านี้ความฉลาดมันจะเกิดกับจิตเพราะว่าจิตเป็นสมาธิว่างจากนิวรณ์ไอคนที่จิตโง่มีอารมณ์ฟุ้ง ถ้ามีความเข้าใจผิดนิวรณ์ไม่เข้ามาสิงใจถึงได้สแสดงความโง่ความไม่เข้าใจออกมาถ้านิวรณ์มันมันหลุดออกไปจากใจจิตมันก็เป็นฌานความฉลาดมันก็เกิดถ้าเรื่องเอาจริงแล้วมันได้ทุกคนค่อย,ยเอาจริงๆตามที่แนะนําเถอะเท่าว่าฟังไปเลยเป็นเป็นธรรมดาดีไม่ดีก็ฟังเป็นพิธี เธอดีไม่ดีก็เลยไม่ฟังซะเลยนี่เป็นอันว่าต้องใช้กำลังจิตให้มันทรงตัวอยู่ตลอดเวลาวันนี้จะพูดถึงด้านทิพยคุยานก่อนถ้าเราได้ทิพยุคุยานแล,แล้วแล้วก็ได้จุตูปปา,าัปิยานเจโตปริยานปุเพนิวาสานุสติยานอาตีตังสิยานอนาคตาังอนาคตังิยาน,น,าญญานปัจจุปนังญญญยัสยานยถากรรมตายาน หมายความว่าเห็นผีเห็นเทวดาได้รู้สัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหนคนและสัตว์ที่เกิดมาแล้วนี่มาจากไหนรู้วาระนำจิตของตนรู้วาระนำจิตของบุคคลอื่นสามารถระลึกชาติได้รู้เหตุการณ์นาดีตของคนและสัตว์รู้เหตุการณ์นานาคตของคนและสัตว์ทวัตถุรู้ว่าปัจจุบันนี้ใครทําอะไรอยู่ใครดีใครชั่วรู้กฎของกรรมว่าคนที่ดีที่ชั่วนี่ มีความสุขความทุกข์เพร่อกรรมอะไรเป็นปัจจัยถ้าเราได้ทิพยคุยานอย่างเดียวแล้ได้ยานแปดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นยานอันเดียวกันสุดแล้วแต่เราจะใช้ใสําหรับกําลังใจในการได้าการปฏิบัตินี้เขาทำกันยังไงวิธีฝึกทิพยคุยานนี่มีหลายแบบแบบตามปกติเขาใช้กับสิงกันที่พระพุทธเจ,จ้าทรงตรัส แล้วก็มีแบบลัทธิอีกแบบหนึ่งคือแบบลัทธิมีมีเยอะแต่ว่าผมจะพูดแต่เพียงแบบเดียวนิว่ากันแค่ที่ปปะยุคุยานกันก่อนนะแล้วก็ใช้กําลังใจไม่กันได้ว่าท่านจะฝึกมโนยิติก็ต้องใช้กําลังใจแบบนี้ไม่กันคือกําลังใจที่ส่งสมาธินะ่ะมันเท่ากันสุดแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะปฏิบัติทางไหนเท่านั้นเหมือนกับงานที่เราทํา ใคอยากจะสร้างบ้านสร้างเรือนอยากจะสร้างตึกอยากจะสร้างถนน,นอยากจะปั้นหม้ออยากจะปั้นตุม่มอยากจะปั้นน้าให้เป็นตัวมันต้องใช้กําลังเท่ากันมีความขยันมันเพียรเท่ากันชั้นทะมีความพอใจเท่ากันวิริยะมีความเพียรเท่ากันจิตตะเอาจิตใจจดจ่อเหมือนกันมีมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหมือนกันนี่มาว่ากันถึงที่พุคุยาน ทิพญ,ญานี่ผมฝึกมาในด้านลักธ์เขาทำยังไงกับผมทําบ้าๆบอๆอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านฟังนี่แหละผมไม่ยอมปล่อยเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีของจิตให้มันว่างจากคาภาวนาและพิจารณาทํางานเอางานเป็นกรรมฐานเดินเอาเดินเป็นกรรมฐานนั่งเอานั่งเป็นกรรมฐานนอนเอานอนเป็นกรรมฐานหรือว่าดูมหรสพต่างๆผมเอามหรสพเป็นกรรมฐาน ฟังเสียงคนพูดฟังเสียงคนร้องเพลงฟังเสียงดนตรีผมเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นกรรมฐานเห็นพืชผักเห็นต้นไม้เห็นอาคารบ้านเรือนโรงเห็นอะไรทั้งหมดผมเอาเป็นกรรมฐานหมดเอาเป็นกรรมฐานยังไงตั้งใจฟังเสียงเป็นสมาธิเป็นสมถะานใช้จิตพิจารณาว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีไอศิแสดงมหรสถกันอยู่แล้วภาพที่มันเห็นนี่หรือวัตถุธาตุต่างๆมันเป็นอนิจจงมันเป็นของไม่เที่ยง อย่างพวกนักสนแสดงแม้เวลาออลามาข้างนอกแต่งตัวโก้เป็นเจ้าเป็นนายคนหนึ่งเป็นขี้ขาด้าทางหมอบราบขาบแก้วกลัวกันเลือเกินออกคำสั่งอะไรปฏิบัติตามกันเราแปเข้าไปในโรงดีไม่ดีในตัวนายเนี่ยเป็นลูกไหลของตัวขี้ขาดนี่มันเที่ยงที่ไหนมันไม่เที่ยงเนี่ยก็ต้องใช้ใจอย่างนี้ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงว่าเราจะเดินสายทิพยจักรยานค่อยๆว่ามาทีละขัน้น แต่ว่าท่านเย่าฝึกมโนยิธิเลยนอนภาวนานั่งภาวนาเดินภาวนาไปเลยนมามบัตาว่าไปเลยอย่าให้เวลามันว่างอย่าให้จิตมันว่างจะได้เลิกกันสักทีความเห็นผิดไอ้การรู้ผิดไอ้การเข้าใจผิดกันเลิกกันสักทีถ้าได้มโนยิธิเขาแก้อารมณ์กันข้างบนน้นเขาขึ้นไปเที่ยวกันบนสวรรค์เที่ยวกันบนพรหมเที่ยวกันบนนิพพานถ้าจิตเข้าถึง แล้วแกอารมณ์ไม่ง่ายใช้เวลาแป๊บเดียวเดียวเดียวเป็นขั้นนั้นขั้นนี้ไปเลยตอนนี้มาว่าถึงคนที่มีกําลังใจไม่เข้าทั้งมโนมิธิมาว่ากันที่ริโยคยานผมสอนไม่แล้วว่าพุทธังเมฆนิมิตตังมะเอาอ,อกทำมังเมฆนิมิตตังออกอ,อกมะสังคังเมฆนิมิตตังอามาอ,อกนี่เป็นแบบลัก คลุมหมดวิชาแปดที่คตศสีสมาทานกันนี่ถ้าทำอันนี้ได้ทำได้หมดเวลาก็ทำเขาทำกันยังไงให้จับภาพพระพุทธรูปหรือว่จับภาพพระสงฆ์เป็นพระใช้ได้หมดเวลาภาวนาไปเดินไปนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ก็ตามภาวนาให้มันติดใจ ให้มันโผล่ข้นมาในใจเสมอถ้าจิตไม่ว้างจากอารมณ์อย่างอื่นคาภาวนาเน,นี่ยมันโผล่ข้ามาเลยแล้วก็จิตนึกถึงภาพพระเนี่ยให้มันเป็นปกตินึกเห็นนะไม่ใช่พระลอยมามันต้องใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธินึกเห็นภาพพระจะไว้ในอกก็ได้จะไว้ข้างนอกก็ได้แต่ผมเองผมนิยมเอาไว้ในอกหรือว่าในสมองนึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึง่งอยู่ในอกหรืออยู่ในสมอง ถามว่ามันทํายากหรือง่ายผมต้องตอบว่ามันไม่ยากถ้าเราแน่ใจที่อย่างถ้าเรามีธิบาสีที่อย่างมันไม่มีอะไรยากความเข้มแข็งของจิตต้องคิดว่าคนอื่นนะเขากินข้าวเราก็กินข้าวเขามีมือมือละห้านิ้วเราก็มีมือมือละห้านิ้วเขาฟังมาสารมนุษย์รู้เรื่องเราก็ฟังมาสารมนุษย์รู้เรื่องเขามีกําลังใจได้เราก็มีกําลังใจได้ นี่ความท้อแท้มันต้องไม่มีมีวิริยะอยู่ในใจจิตตาอารมณ์จะไม่ยอมปล่อยคำภาวนาและภาพพร,ระพุทธรูปรือภาพพระสงฆ์ที่เราจับไว้มีมังสายใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าโอ๋หนอที่เราภาวนาเนี่ยม่ถูกหรือไม่ถูก,ถกภาพพระที่เรานึกเข้าไว้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกเห็นภาพลอยมานี่ต้องใช้ปัญญาสัญญาและปัญญาคู่กัน อัญญาคือจําไว้ว่าครูห้ามยึดถือภาพทิรลอยมาเป็นขดัดอยากจะมาก็เชิญมาอยากจะไปก็เชิญไปคำภาวนาว่ายัางไงที่เราเริ่มต้นใช้ไว้ใช้อย่างนั้นเป็นโบติไม่ยอมเปลี่ยนเด็ดขาดภาพพระพุทธรูปหรือว่าภาพประสงค์ที่เรากําหนดไว้ภายในอกและในสมองเราจะไม่ยอมให้ภาพนั้นเคลื่อนจากอารมณ์ของจิต จิตปากคิดว่าพระพุทธรูปองนี้แหละเราจะถือเป็นอารมณ์สําหรับนึกนึกถึงเมื่อเวลาภาวนาเดินไปเดินมาไปเป็นทมบาตรทำกิจการงานทําอะไรก็ตามนั่งอยู่คุยอยู่ตามว่างนิจจิตนึกถึงภาพพระองค์น,นั้นภาวนาติดจันมานี่เป็นวันให้อารมณ์มันติดอย่างนี้จริงๆนี่ทักว่าบังเอิญภาพพระนั้นเรานั่งล้วนึกถึงภาพพระนา,นา,นานง ถ้าภาพพระจะกลายเปลี่ยนเป็นนอนเป็นยืนเป็นเดินเราจับภาพรพ,ภาพระพุทธภาพพระพุทธจะหายไปกลายเป็นภาพประสง์อารมณ์จิตอย่างนั้นก็ช่างจะเป็นพระสีขาวสีดชสีแดงก็ช่างเราจับภาพพระนะให้เป็นภาพพระก็แล้วกันอริยาบทมัานจะเปลี่ยนภาพจะอาศัยจะเปลี่ยนไปยังไงก็ช่างถ้าจับภาพได้อย่างนี้จริงๆได้ทุกเวลาตามที่เราต้องการ อาการอย่างนั้นจะเริ่มเป็นอุปจาระสมาธิเมื่อจิตเริ่มเป็นอุปจาระสมาธิอารมณ์แห่งที่อยูุ่ญยาณมันก็จะเริ่มเกิดถ้าภาพนั้นไม่สดสวยนะเป็นภาพธรรมดาภาพพระพุทธเราที่เคยเห็นก็เป็นภาพพระพุทธรูปบางทีก็เห็นเป็นนั่งบางเป็นนอนบางยาวภาพลอยมานะเอาใจนึกเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าวิปัสสนึกเอาใจนึกเห็นไว้ อย่าไปอวดวิเศษนะว่านันเป็นอุปมาป,ปาทานอุปาเทนะินน่ะเอ้ที่เขาทำกันได้เนี่ยเขาทำอย่างนี้ถือว่าแมมมัน,นเป็นอุปาทานอย่างนั้นอย่างนี้โห่ที่ได้ยินเสียงเป็นอุปาทานใจที่เห็นอารมณ์ได้หลับตาอะไรเห็นภาพได้เป็นอุปาทานมันไม่ใช่อุปาทานคำว่าอุปาทานน่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราคิดไว้ก่อนเราเห็นไว้ก่อน แล้เวลาที่ทําสมาธิไปไอ้สิ่งเหล่านั้นมันปรากฏขึ้นยังก็เห็นเคยเห็นภาพเทวด,ดาที่เขียนตามผนังบทไม่มีเสือ้อนางฟ้าไม่มีเสือ้อเทวด,ดาไม่มีเสือ้ออารมณ์แวบ,บหนึ่งภาพลอยมาเทวด,ดาไม่มีเสือ้อน,นี่นะตัวปาทานไอ้ตัวที่จิตมันยึดอยู่ถ้าอารมณ์เราเป็นสมาธิจริงๆที่จะภาพพระเป็นปกติ แต่บางขณะจิตหายแวบลงไปสิ่งอื่นมาสะดุดขึ้นมาปรากฏในขณะที่จิตไปสมาธินั่นเป็นของแท้ไม่เช่ปาป่าทานอันนี้พูดกันทั้งด้านทิพยุกุยานก่อนนี่แต่หากว,ว่าภาพของท่านเข้าถึงอารมณ์อุปจารสมาธิตอนนี้อารมณ์เริ่มเป็นทิพย์จิตเริ่มเป็นทิพย์ถ้าต่อไปอาการภาพพระที่เราเห็น มีสภาพผ่องใสใจจับได้เป็นปกติคําว่าปกติจะนึกพอนาขึ้นมาอะ่ไรนึกถึงเห็นภาพพทันทีไม่เสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีนี่จิตต้องคล่องอย่างนี้ทีตามมีสุธิมักทั้งบอกจิตต้องเป็นนวสีนวสศีก็คือการคล่องถ้าการคล่องอย่างนี้เกิดขึ้นอารมณ์แห่งทิพยุกยญานสามารถใช้ได้แล้ว เริ่มใช้ได้แต่ว่ายังไม่ดีวิธีใช้ทำยังไงตอนนี้วันนี้ผมจะพูดถึงอาการแห่งทิ่อยู่ขยานที่ไม่เกิดขึ้นอันดักต้นมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ก่อนเวลาเรานอนภาวนาไปภาวนาจับภาพพระเลยไปพอใกล้จะหลับมันเครื่องหลับเครื่องตื่นหรือว่าตื่นขึ้นมาเครื่องหลับครึ่งตื่นไม่เต็มที่มันจะเกิดนิมิตแวบบหนแหงขึ้นปลากฏ นิมิตนั่นจะเป็นนิมิตอะไรก็ตามจิตมันจะบอกเลยว่านิมิตอันนี้จะเป็นภาวะอันนั้นเกิดขึ้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นใจเราต้องเชื่อจุดนี้ทันทีอย่าไปคิดตอนหลังไม่ได้และจุดนั้นมันจะตรงอะไราสำหรับวันนี้เวลาที่จะพูดหมดแล้วนี่ก็ขอท่านหลายโปรดตั้งใจพิจารณาและภาวนาตามอัติยาศัย